ผมพลอยขาว จ.ภัทรียาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนหนึ่งครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ค่าย
จ.ภัทรียาเลยครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
อยู่ที่นู่นเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับ มีพวกรุ่นน้องในค่ายพวกจอมโหดเพชรสยามไฟป่าครับ
ก็ ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่กิโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับยิ้มสยาม
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ไม่เห็นเกมการต่อยเขาเลยครับ
คือเราหาแล้วไม่มี
ครับ
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ตามสไตล์ตัวเองเลยครับ
ก็คือลองดูก่อนเนาะเขาแบบอาวุธแบบไหนใช่ไหมเราค่อยแก้เกมตรงนั้นเอา
ครับ ครับ ครับ
ยังเปิดโควิดนี่เราต่อยไปทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วที่เปิดมา
ไฟต์เดียวครับ
ไฟต์หนึ่งต่อยที่
ครับบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
จำชื่อไม่ได้
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ เวทร้อยสิบครับ
ร้อยสิบวันนี้ต่อยร้อยสิบสองอืมหลังร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ สิบสอง ปกติเลยครับ
ปกติก็คือสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับสมบูรณ์
ไม่มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
อืมแล้วยังพอแพ้วันนั้นปุ๊บเราก็หยุดยาวเลย
ครับ
แล้วมาต่อยวันนี้ต่อไฟต์ที่สอง
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มีผลอะไร
ไม่มีผล
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบเนี่ยน้ำหนักเราวันนี้จะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
สบายสบายใช่ไหมคือมาไม่มีแบบปัญหาคือเพราะเวทมันขึ้นมาด้วย
สบายสบาย ครับ ครับ เวทขึ้นมาด้วย
อืมก็เลยแบบโอเคไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดในกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณสองร้อยได้
สองร้อยไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเชิญชวนชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์พลอยขาว จ.ภัทรียาด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้นะ
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ